ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk หลายท่านอาจจะคุ้นหูนะครับกับชื่อของ TDRI หรือว่าชื่อเต็มก็คือสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย วันนี้ TDRI เขาได้ประธานคนใหม่ครับเป็นนักวิจัยฝีปากกล้า คนคนนี้ครับเคยวิจารณ์เรื่องของการแปรรูปสัญญาณโทรคมนาคมเมื่อปี 2544 ว่ามีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน แน่นอนครับผมกำลังพูดถึงดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิช วันนี้ผมและคุณพิชยะจะมาร่วมพูดคุยกับดร.สมเกียรติว่าหลังจากที่ขึ้นมาเป็นประธานของ TDRI แล้ว vision วิสัยทัศน์ของสถาบันแห่งนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับ
จริงๆก็คงไม่ใช่ vision ของผมคนเดียวนะครับเกิดจากการหารือร่วมกันระหว่างคนใน TDRI เองแล้วก็คนที่เราคิดว่าเราอยากร่วมทำงานด้วยนะครับว่ามาช่วยกันตีโจทย์ของประเทศนะครับว่าโจทย์ของประเทศไทยคืออะไรในอนาคตที่ต้องแก้ไขกันและโจทย์เหล่านี้เนี่ยทุกวันนี้ถ้าเราไม่แก้ไขมันจะเดินไปทางไหนทุกคนมีความเห็นคล้ายๆกันนะครับว่าประเทศไทยกำลังน่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นหน่วยงานวิจัยเชิงนโยบายนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น think tank แปลเป็นไทยว่าเป็นคลังสมองเนี่ยมีถือเป็นหน้าที่นะครับเป็นไฟบังคับเลยว่าประเทศมีปัญหาเราอยากมีส่วนร่วมในการคิดเพื่อแก้โจทย์ปัญหาใหญ่ๆของประเทศให้ได้นะครับนี่ก็คือที่มาของ วิสัยทัศน์หรือว่าแนวทางใหม่ที่พวกเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ
เมื่อก่อน TDRI ก็เคยเป็น think tank มาอยู่ตลอดเวลา การที่ขึ้นมาแบบนี้จะทำแบบเดิมไหมครับคือมีการวิจัยส่งไปให้ข้อมูลแล้วคือทุกอย่างคือจบอยู่แค่นั้นคนบอกว่า ประเทศไทยวิจัยเยอะเหมือนกันแต่ไม่ถูกนำเอาไปใช้งานครับ
ส่วนหนึ่งนะครับก็คงต้องเรียนว่าเป็นธรรมชาติของการวิจัยนโยบาย การวิจัยนโยบายมีบางอย่างนะครับคล้ายกับการทำธุรกิจแม้ว่าโดยเนื้อหามันไม่ได้เหมือนกันทำธุรกิจลงทุนไปกี่อย่างอาจจะสำเร็จเพียงลงทุนไป10อย่างอาจจะสำเร็จ1อย่างหรือ2อย่างนะครับวิจัยนโยบายเหมือนกันนะครับ กระบวนการที่ นักการเมืองนะครับหรือผู้กำหนดนโยบายจะกำหนดนโยบายแต่ละเรื่องขึ้นมาเป็นกระบวนการที่มันสลับซับซ้อนมีผลประโยชน์ของฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโดยธรรมชาติของมันไม่ใช่เรื่องง่าย นโยบายที่เราศึกษากันเราเสนอกันนะครับ10เรื่องได้ทำ1เรื่อง2เรื่อง อย่างถูกต้อง ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็มีผลงานหลายเรื่องนะครับก็ถูกนำไปปฏิบัติแล้วก็เกิดผล ที่เรื่องของนโยบายเนี่ย ทำลงไป10ทำได้1หรือ2ยังถือว่าสำเร็จนี่ก็เป็นเพราะว่าพอแต่ละเรื่องทำขึ้นมามันเป็นเรื่องที่มีผลกระทบกับคนในวงกว้างมากๆนะครับนโยบายของรัฐพอกำหนดขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องของนโยบายขององค์กรธุรกิจแห่งเดียวแต่ไปกระทบกับคนจำนวนมากเพราะฉะนั้นถ้าได้นโยบายที่ดีสักเรื่องหนึ่งเนี่ย ผลดีกับประเทศเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ ตรงกันข้ามถ้าเป็นนโยบายที่มีปัญหา เช่นที่พูดคุยกันเยอะตอนนี้เรื่องของจำนำข้าวเป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นนโยบายที่มีปัญหาทำมาแล้วความเดือดร้อนต่อประชาชน ความเดือดร้อนต่อฐานะการคลังต่อเศรษฐกิจของประเทศ ต่อการส่งออก ต่ออะไรต่อมีอะไรมันจะไปวงกว้าง เพราะฉะนั้นบางเรื่องวิจัยนโยบายทำไป 7 เรื่อง 8 เรื่องล้มเหลว ได้ 1 เรื่อง 2 เรื่องที่สำคัญขอให้สำเร็จ ในมุมของพวกผมนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้ว แต่เราก็ยังหวังว่าเราอยากจะทำให้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ TDRI หรือว่าสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ถูกตั้งขึ้นมา 28 ปี เพื่อทำงานแบบนี้ครับเราไปคุยกับผู้ก่อตั้งนะครับ ซึ่งท่านทั้งหลายก็บอกเราว่าทำได้ดีพอสมควร แต่ยังไม่ถึง 1 ใน 4 ของที่ท่านคาดหวังไว้ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่พวกเราอยากจะไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้งานการวิจัยด้านนโยบายเนี่ยออกไปใช้ไปปฏิบัติ เป็นนโยบายแล้วทำให้ก่อให้เกิดความอยู่ดีกินดีนะครับ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนจริง ๆ ก็คือที่มาครับ
ครับ คุณพิชยะ
ก็คือเน้นที่ผล ออกมาไม่ใช่วิจัยอย่างเดียว
ใช่ครับ วิจัยนโยบายนะครับจะไม่เหมือนวิจัยในมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยจะมีจุดประสงค์ชัดเจนว่าวิจัยเพื่อสร้างความรู้ใหม่ เอาความรู้ใหม่ไปตีพิมพ์เป็นผลงานวิชาการ แล้วก็ดูว่าใครได้รับการตีพิมพ์ในวารสารมีชื่อเสียงมากกว่ากัน ส่วนวิจัยนโยบายเราเน้นที่ว่าวิจัยแล้วก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ทางนโยบายมากหรือน้อย ถ้าเปลี่ยนแปลงได้มากก็สำเร็จมากนะครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมได้ไหมครับว่าที่
ครับ
TDRI ตอนนี้อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องใหญ่ที่สุดนะครับก็คงเป็นเรื่องของทิศทางการพัฒนาประเทศไทย โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยผมคิดว่าอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญสำคัญหลายเรื่องนะครับ เราพัฒนาเศรษฐกิจมาโดยมีการเติบโต มีการ ขยายตัวนะครับทางเศรษฐกิจมา ถ้าเรียกตามภาษาของคนในวงการเดียวกัน ก็เรียกว่าสำเร็จนะครับ ประเทศไทยโตมาแบบนี้นะครับ มีกี่ประเทศกันในโลกที่จะสามารถเปลี่ยนจากประเทศยากจนนะครับมาเป็นประเทศรายได้ปานกลาง แล้วเจริญเติบโตมาเป็นเวลา 30 กว่าปี ได้อัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ย 5-6% มายาวนานอย่างนี้ ในประเทศในโลกนี้มีประมาณโหลเดียวนะครับ 12-13 ประเทศแค่นี้แหละครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศเหล่านั้นด้วย มองในมุมอย่างนี้ประสบความสำเร็จ แต่มีอีกหลายมุมนะครับที่ประเทศไทยติดกับความสำเร็จในด้านนี้ของตัวเอง
ติดกับความสำเร็จ
ใช่ครับ เรื่องแรกนะครับเราพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ เรามีอุตสาหกรรมส่งออกที่ใหญ่ เรามีการกระจายความเสี่ยงได้ดีพอสมควร อันนี้เป็นด้านความสำเร็จ ถ้าดูว่าเรามีสินค้าอะไรนะครับ เราเป็นประเทศที่นับว่าเด่นกว่าหลายประเทศในโลกนะครับ ที่เราโตมาได้ ยาวๆนี่เป็นเพราะว่า เรามีเกษตรนะครับเรามีสินค้าเกษตรเรามีอุตสาหกรรม และอุตสาหกรรมเราไม่ใช่อุตสาหกรรมเดียวนะครับบางประเทศอย่างมาเลเซียอย่างสิงคโปร์เน้นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือไม่กี่อุตสาหกรรมพอเศรษฐกิจโลกตกต่ำในสาขาเหล่านั้นประเทศพวกนี้ก็มีปัญหา ไทยมีอุตสาหกรรมกระจายนะครับมีตั้งแต่สิ่งทออาหารนะครับไปจนถึงอิเล็กทรอนิกส์และตอนหลังมียานยนต์
ครับ
เราเป็นถูกเรียกว่าเป็นดีทรอยต์ของเอเชียใช่ไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างในมุมที่สำเร็จ เราก็มีอุตสาหกรรมบริการซึ่งก็มีการท่องเที่ยวนะครับอะไรต่างๆก็เป็นการรักษาพยาบาลก็เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งมาแรงด้วย
ครับ ฟังดร.สมเกียรติพูดเหมือนว่าดูดีมากเลยประเทศเรา
มองในมุมอย่างเงี้ยดูสำเร็จ ดูดีดูดี
ดูดี
มองในมุมของประเทศที่เป็นปลายทางการส่งออกของเราก็ดูดีระดับหนึ่งนะครับเราไม่ได้ไปขายอเมริกาประเทศเดียวเราไม่ได้ขายยุโรปที่เดียวเราไม่ได้ขายญี่ปุ่นที่เดียว เรากระจาย พอร์ตในการขายของเราได้ดีพอสมควร เพราะฉะนั้นพออเมริกามีปัญหาเราสะดุดบ้างแต่เราไม่ล้มยุโรปเหมือนกันนะครับเราสะดุดบ้างแต่เราไม่ล้มญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันคือเรากระจายอเมริกายุโรปญี่ปุ่นจีนอาเซียนแล้วก็เศรษฐกิจเกิดใหม่
ครับ
ในมุมนี้เราก็ประสบความสำเร็จแต่ที่เราไม่ประสบความสำเร็จในด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมก็คือเราแทบไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้ฐานการพัฒนามันอ่อน
ครับ
และพอเราผลิตอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เรื่องที่2ก็ตามมาเรื่องแรกคือเราเน้นอุตสาหกรรมแต่เราไม่มีเทคโนโลยีนะครับ
คือขาด R&D
ขาดการสร้างวิจัยพัฒนาขาดการสร้างนวัตกรรมนะครับ
ครับ นี่คือปัญหาข้อแรกของเรา
ปัญหาข้อแรก ข้อที่2ก็คือเราเป็นประเทศเล็กในโลกนะครับ GDP ไทยเป็น 1% ของ GDP โลก เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเติบโตเราต้องออกไปข้างนอกนั่นก็คือต้องส่งออกนะครับเราพึ่งพาการส่งออกสูงมากนะครับอันนี้ในมุมหนึ่งเป็นความสำเร็จ และในเวลาเดียวกันมันก็เป็นความเสี่ยงด้วยเพราะแปลว่าไปผูกความเป็นอยู่ของเราไว้กับการที่ชาวบ้านจะซื้อของเรามากหรือน้อยนะครับนี้เป็นจุดอ่อนข้อที่2จุดอ่อนข้อที่3ก็คือ ด้วยความที่เราไม่มีเทคโนโลยีเป็นของเราเอง และเราไปพึ่งตลาดส่งออกการแข่งขันในตลาดส่งออกตอนหลังมันทวีความรุนแรงมากขึ้น
ครับ
ยังไม่นับว่าเกิดวิกฤตการณ์ในยุโรปเกิดในสหรัฐอเมริกาแล้วตอนนี้ทำท่าจะลามมาจีนด้วยนะครับ ความต้องการสินค้าส่งออกของเรา โดยปกติเนี่ยก็แข่งขันกันเยอะอยู่แล้วนะครับ และการแข่งขันทำให้ผู้ประกอบการเราถูกกดราคา เพราะว่าเราไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง
ครับ
เราทำตามออเดอร์ที่สั่งเพราะฉะนั้นการที่เรา จะหวังขายของได้ราคาดีก็ขายไม่ได้พอขายของราคาดีไม่ได้วิธีอยู่รอดผู้ประกอบการทำยังไงก็มากดราคาซึ่งเป็นปัญหาที่3กดค่าแรง แรงงานของเรา 10 ปีที่ผ่านมาแทบไม่ได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นเลย เมื่อปรับด้วยเงินเฟ้อแล้ว
คือถึงจะบอกว่า300บาทเป็นการเพิ่มแต่เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาใน10ปี300บาทนี่เท่ากับเขาได้เหมือนเมื่อ10 ปีที่ผ่านมา
ก่อนอันนี้พูดก่อนจะมี300 บาทนะครับพูดก่อนจะมี300
ครับ
บาทก็แทบไม่มี ค่าจ้างเพิ่มขึ้นเลย และเราก็ทำลายทรัพยากรธรรมชาติไปเยอะมาก คือเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ กรณีมาบตาพุดกรณี Eastern Seaboard นะครับ ก็มีปัญหา
ก็คือเติบโตโดยไม่มีคุณภาพ
ไม่มีความสมดุลไม่มีคุณภาพนะครับ
แบบนี้ TDRI เองเคยเข้ามาช่วยปัญหาเรื่องของจุดอ่อน
ครับ
มีการคิดไหมครับว่าการแก้ไขจุดอ่อนของเราตรงนี้ควรต้องทำยังไงบ้าง
เราก็ต้อง ไปให้พ้น3ปัญหานี้นะครับ อย่างแรกก็คือ เราจะ พัฒนาอุตสาหกรรมโดยไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองเนี่ยไปไม่รอดแน่นอน
ครับ
เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าจะมีประเทศเกิดใหม่ในโลกขึ้นมา เช่น อินเดียเองนะครับ อินเดียเนี่ยถือว่าพัฒนาเศรษฐกิจช้ากว่าจีนประมาณ 15 ปี เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเมื่อจีนเข้าสู่ตลาดโลกนะครับ จีนทำให้ ราคาของสินค้าอุตสาหกรรมนี้ตกลงทั้งหมดเลย เพราะค่าแรงของจีนนั้นถูกมากนะครับ และเหตุการณ์แบบเดียวกันกำลังจะเกิดขึ้นรอบ2ในอีกประมาณ 10 ปีข้างหน้านี้ เมื่ออินเดียขนคนที่มีประชากรมีแรงงานอีกหลายร้อยล้านคนเข้ามาแบบจีนอีก แล้วก็จะมีประเทศเกิดใหม่นะครับ คือประเทศพวกบริกส์ซึ่งนอกจากจีนอินเดียแล้วก็มีบราซิล มีรัสเซียนะครับ มีอินโดนีเซีย
ครับ
ประเทศพวกนี้เป็นประเทศใหญ่ ค่าแรงยังถูกอยู่ ถ้าเข้าสู่เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับ เข้ามาประกอบสินค้าอุตสาหกรรมแล้ว จะฉุดให้ค่าแรงของสินค้าอุตสาหกรรมลงทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีพัฒนาเทคโนโลยีไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น
คือถ้าเราไม่หนีไปจากเรื่องของค่าแรงถูกไม่น่าจะรอดแน่
ถ้าเราไม่หนีออกจาก3เรื่องที่พูด
คือทั้ง 3เรื่องเลย
เราจะติดอยู่ในสามเหลี่ยมมรณะนะครับใช้คำนี้เลย
ครับ
คือพัฒนาเทคโนโลยีไม่มีเทคโนโลยีของตัวเองนะครับ
ครับ
พึ่งส่งออกเยอะ เพราะว่าคนข้างในไม่มีกำลังซื้อ สาเหตุที่คนข้างในไม่มีกำลังซื้อก็เป็นเพราะว่าก็ไปกดค่าแรงเขา
อืม
และเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นการปรับโมเดลปรับทิศทางในการพัฒนาต้องปรับ3เรื่องนี้ไปควบคู่กันนะครับ
ครับ
พัฒนาเทคโนโลยีโดยผู้ประกอบการนะครับ พึ่งตลาดภายในให้มากขึ้น โดยสร้างกำลังซื้อภายใน
ครับ
ให้มากขึ้น ส่งออกยังทิ้งไม่ได้นะครับ แต่ต้องปรับน้ำหนักให้มาลง ในการพัฒนากำลังซื้อด้วยการขึ้นค่าแรงอย่างต่อเนื่อง และอย่างมีการเตรียมการนะครับ
ครับ
นโยบายที่รัฐบาลขึ้นค่าแรง 300 บาทนั้น ในมุมหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นให้คนไทยแรงงานไทย มีรายได้ที่เหมาะสมนะครับมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าทำโดย ไม่ได้มีการเตรียมการไม่ได้เพิ่มส่วนอื่นนะครับมาเพิ่มส่วนนี้ส่วนเดียว ธุรกิจก็จะมีปัญหาอย่างที่ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อจะมีการขึ้นค่าแรงในต้นปีหน้าทั่วประเทศนะครับ ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมจำนวนหนึ่งคงจะเดือดร้อนหนัก
ครับดร
แต่เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องระยะยาวที่เราควรจะคาดหมายได้ว่า จะต้องเกิดขึ้นและจะต้องไปให้พ้น3เรื่องนี้นะครับ
3เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขแต่ถ้าเกิดว่าศักยภาพในการแก้ไขเราอาจจะไม่พอ1หรือ2ด้านไหวไหมครับและถ้าเกิดทำควรจะเป็นด้านไหนที่เน้นมาก่อนเลย
มันต้องไปด้วยกันเลยนะครับคือ
ต้องทั้ง3ด้านไปพร้อมๆกัน
ถ้าจะให้ผู้ประกอบการมี เงินพอที่จะไปจ่ายค่าแรง
ครับ
ผู้ประกอบการก็ต้องมีกำไรที่ดีพอกำไรที่ดีพอเกิดไม่ได้จากการขายของที่ชาวบ้านที่ไหนก็ผลิตแบบเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีของที่แตกต่างแปลว่าวิจัยพัฒนานี้ทิ้งไม่ได้เลย ถ้าไปทำด้านเดียวนะครับเช่นไปขึ้นค่าแรง แล้วไม่หวังว่ามีศักยภาพในการวิจัยพัฒนาในการออกแบบสินค้าในการพัฒนาสินค้าดีขึ้น
ครับ
ธุรกิจก็ไปไม่ได้มันจะไปได้แต่ว่ามันจะไปได้ในระยะสั้นมากแล้วมันจะถึงจุดตัน ถ้าจะไปให้ถึงจุดตันมันต้องไปด้วยกัน ทั้ง3เรื่องนี้นะครับ ปัญหาก็คือ โจทย์ ที่ว่านี่เป็นโจทย์เศรษฐกิจล้วนๆ แต่โจทย์ในโลกความเป็นจริงมันเป็นโจทย์ที่โจทย์เศรษฐกิจมาผสมเข้ากับโจทย์การเมืองเช่นถ้ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพเพียงพอ มีการเปลี่ยนรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญอยู่บ่อยครั้งเช่น3เดือน6เดือนเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ จะให้นโยบายนิ่ง รัฐบาลสร้างนโยบายที่ทำให้เกิดการปรับตัวแบบนี้เนี่ยอย่างที่เราอยากจะเห็นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ นะครับและยิ่งมีนโยบายระยะสั้นซึ่งหวังผลทางการเมืองเช่นนโยบายที่เรียกกันว่าประชานิยม ต่างๆซึ่งมองผลหวังผลระยะสั้นแต่จะไม่ให้ผลที่ยั่งยืนเหมือนกินยาแก้ปวดหัวนะครับไม่ได้รักษาที่อาการของโรคจริง ก็จะแก้ปัญหาในระยะยาวไม่ได้ โจทย์ของไทยจึงเป็นโจทย์ที่ผูกเอาโจทย์เศรษฐกิจที่ต้องปรับทิศทางแต่คนที่จะเป็นคนหันหัวเรือให้ทิศทางเศรษฐกิจประเทศถูกต้องคือฝ่ายการเมือง ไม่มีความพร้อมที่จะไปปรับได้ อันนี้เป็นโจทย์ที่พวกเรามานั่งขบมานั่งคิดกันคุยกันเป็นปีเลยนะครับว่าเราจะฝ่าวงล้อมตรงนี้ออกไปได้ยังไง ซึ่งวิธีการก็คือ เราจะหวังพึ่งการพัฒนาแบบที่ข้างบนคือฝ่ายการเมืองกำหนดลงมา ราชการกำหนดลงมาแบบนี้ต่อไป จะไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับจะต้องมีการพัฒนาโดยเสนอโมเดลจากข้างล่างขึ้นไป ถ้ากรณีของเศรษฐกิจก็คือ เป็นโมเดลที่ธุรกิจของไทยที่อยู่ในแนวหน้านะครับทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วจะไปเป็นตัวอย่าง แล้วถอดไปเป็นนโยบายของชาติ ภายใต้ความเข้าใจของวงการธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็แปลว่าถ้านโยบายที่จะเสนอกันขึ้นมาได้รับความเห็นพ้องได้รับฉันทามติจากวงการธุรกิจด้วยกันว่าเป็นวิธีที่จะทำให้ประเทศไทยอยู่รอดได้ ต่อไปแม้การเมืองเปลี่ยน นโยบายตัวนี้ความเข้าใจของคนว่าทิศทางที่ต้องเดินคือต้องเดินอย่างนี้มันไม่เปลี่ยน การเมืองเปลี่ยนจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาแรงเท่ากับอย่างที่เป็นปัจจุบันว่าเอาทุกอย่างไปผูกไว้กับการเมืองนะครับ
แบบนี้ สร้างยากไหมครับใช้เวลานานไหมกว่าจะสร้างขึ้นมาเป็น นโยบายจากข้างล่างเป็น bottom up ขึ้นมาได้เพราะว่าทุกวันนี้บ้านเราชินกับการที่ข้างบนสั่งลงมาแล้วข้างล่างไปทำ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ธุรกิจบางส่วนนะครับยังเรียกร้องจากภาครัฐมากเกินไปแต่ถ้าเราศึกษาให้ดีนะครับธุรกิจของไทย มีจำนวนหนึ่งอยู่แถวหน้าแล้วเขาทำโดยไม่ได้รอรัฐเขาเป็นฝ่ายนำหน้าซะอีกนะครับมีโมเดลต่างๆที่เราเริ่มเห็น ว่าเป็นโมเดลที่อาจจะถอดขึ้นมาเป็นแบบของ โมเดลการพัฒนาประเทศได้นะครับเช่น เราพบว่าอย่างน้อยมีสัก4รูปแบบ อันนี้จากการศึกษาเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ลงลึกเลยเห็น4รูปแบบแล้ว รูปแบบแรกก็คือรูปแบบที่เป็นธุรกิจที่ ยังรับจ้างการผลิตอยู่
ครับ
แต่ว่า มีมูลค่าเพิ่มสูงเพราะเริ่มมีกิจกรรมการต่อยอดนะครับการใช้เทคโนโลยีที่มีการคิดค้นขึ้นเองบ้างนะครับ ทราบไหมครับว่ามีบริษัทคนไทย บริษัทเล็กๆนะครับ ยอดขายปีหนึ่งประมาณระดับ100 กว่าล้านบาทนะครับทำชิปนะครับเล็กๆ ติดที่หูของวัวที่อยู่ในฟาร์มปศุสัตว์ของออสเตรเลีย แล้วทำให้สามารถตรวจสอบได้ว่าวัวตัวนี้ เป็นลูกของวัวตัวไหน สืบทอดไปหาพ่อแม่ได้ทำให้รู้ได้ว่าเป็นโรควัวบ้าหรือเปล่าในช่วงที่วัวบ้าเกิดระบาดขึ้นมา
ครับ
เลี้ยงที่ฟาร์มนี้เชือดที่ฟาร์มนี้เชือดที่โรงฆ่าสัตว์ที่นี่ไปแพ็คและขายที่ไหนที่ไหนยังไงถึงโต๊ะผู้บริโภคแล้วเข้าไปสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศแล้วบอกได้ตั้งแต่ต้นจนจบว่ามาจากที่ไหน
นี่เป็นเทคโนโลยีคนไทยพัฒนาต่อยอดขึ้นไป
ไปขายในต่างประเทศได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นโมเดลหนึ่งบริษัทเล็กๆเองนะครับ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าจะมีบริษัทอย่างนี้อยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งถ้าเราไม่ไปศึกษาค้นคว้ามาเราก็ไม่รู้ว่ามีอย่างนี้อยู่ อย่างที่สองนะครับเราเห็นธุรกิจใหญ่ๆ ที่เป็นธุรกิจที่พัฒนาเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง สมัยก่อน10 กว่าปีก่อน ธุรกิจเหล่านี้ยังไม่ได้ทำการวิจัยการพัฒนา ยกตัวอย่างอย่างเช่นเครือซีเมนต์ไทย SCG นะครับก็เป็นตัวอย่างซึ่งเห็นแล้วว่าเป็นตัวอย่างที่ เริ่ม เห็นว่าถ้าจะทำธุรกิจอยู่ในโลกยุคต่อไป โดยไม่สร้างทรัพย์สินปัญญาไม่ลงทุนวิจัยพัฒนานั้นไปต่อไม่ได้ทางเครือซีเมนต์ไทยก็เป็นตัวอย่างของธุรกิจไทยขนาดใหญ่นะครับที่ลงทุนในต่างประเทศลงทุนการทำวิจัยต่างๆแล้วก็มีการจดสิทธิบัตรมีทรัพย์สินปัญญาออกมา แล้วก็ ด้วยการวิจัยพัฒนานี่แหละครับ ลดต้นทุนได้มหาศาลทำกำไรมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องเอาไปถอดเป็นบทเรียนได้ต่อไปอีกนะครับ
ดรสมเกียรติครับ
มีกลุ่มที่ 3นะครับ
ครับ
กลุ่มที่3คือกลุ่มที่เอาเทคโนโลยีสารสนเทศเอาอินเทอร์เน็ตเอา IT เนี่ยนะครับไปใช้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพของการขนส่ง ทำให้ มีประสิทธิภาพมีการลดต้นทุนในธุรกิจโลจิสติกส์ได้มหาศาล ตัวอย่างผมคิดว่ามีอยู่มากมาย
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่4ก็เป็นกลุ่มที่ เปลี่ยนไปสู่ธุรกิจสีเขียว Green Business นะครับซึ่งก็เห็นตัวอย่างตั้งแต่ ธุรกิจเล็กๆไปหาธุรกิจใหญ่ๆนะครับเล็กๆก็มีตั้งแต่ ฟาร์มโทษนะครับทำ คลัสเตอร์ของ ชานะครับที่แม่สลองที่เชียงรายเป็น organic tea แล้วเวลาการขาย organic tea นี้ได้ราคาดีกว่าชาอินทรีย์นี่นะครับไม่มียาฆ่าแมลงไม่มี ปุ๋ยเคมี ได้มูลค่าเพิ่มสูงกว่าขายชาทั่วไปมากมาย มีตัวอย่างอย่างนี้เยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆว่ามีอย่างน้อยสัก 4 โมเดล ซึ่งถ้าธุรกิจทำสำเร็จแล้วถอดเป็นบทเรียนของประเทศ เป็นตัวอย่างให้ธุรกิจอื่นทำตาม ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าไปได้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือโมเดลทางธุรกิจที่ถ้าถอดแบบครับประเทศเรากำลังจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ธุรกิจเอกชนเป็นแบบนี้แล้วภาครัฐบาลครับนโยบายของภาครัฐในการ support เศรษฐกิจของไทยอนาคตของประเทศไทย ในสายตาของประธาน TDRI คนใหม่เป็นอย่างไรพบกันได้ในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ